ยน 24 มิถุนาด้วย แล้วก็ช่วงรับน้องกำลังเพื่อนใหม่กำลังจะเข้ามาเห็นมีแต่ประชาสัมพันธ์รับน้องใหม่ ของแนวร่วมเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อค่ะก็ กิจกรรมในเดือนนี้ 24 มิถุนาไม่ เป็นปกติอยู่แล้วนะคะที่เราจะต้องจัดกิจกรรม เนาะแต่ว่า จะมีอีเวนต์อะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตให้ติดตามผ่านเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมแล้วกันนะคะ ส่วนเรื่องรับน้องเนี่ยคิดเข้าใจว่าหลายๆม.รวมถึงธรรมศาสตร์เนี่ย มันจะไม่มีกิจกรรมแบบนั้นเกิดขึ้นเนาะเพราะว่า
การโควิด
มัน โควิดแล้วก็ทั้งภาคเรียนเนี้ยเป็นออนไลน์แบบหมดเลย ก็คงอาจจะเป็นเหมือนปีที่แล้วถ้าธรรมศาสตร์เนาะว่า
ใช่ใช่จัดออนไลน์
ถ้าเราจะมี ใช่ถ้าเราจะมีแสงสีเสียงเขาก็จัดเป็นออนไลน์ให้
ใช่
เหมือนเมื่อปีที่แล้วแต่ว่าจะกิจกรรมอื่นจะไม่มี มีใจ
ของหนูเดือนนี้มีทั้งหมด9คดีค่ะที่ต้องไปสะสางให้หมด
นี่ก็คือเพิ่งคดีแรกที่ได้มาศาล
ใช่ อันนี้เพิ่งคดีที่2ค่ะ
อืม
ของลุงไม่แน่ใจว่าวันนี้เดือนนี้
ของลุงคดีแรกแล้วก็จะมีส่งตัวอัยการอีกแต่ว่าเรื่องวันที่ยังไม่ได้นัดแต่ข้อหาเพิ่ม ข้อหาใหม่อ่ะไม่มีเข้าใจว่าไม่มีนะตอนนี้นะ
โอเค
ประมาณโอเคขอบคุณ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไว้ตำรวจท่านรอง
ขอบคุณค่ะ
โดนคดีนี้เมื่อไหร่ครับ
เดี๋ยวผม ดูเดี๋ยว
มา
จะไม่ได้ ผมเข้าใจว่าเดี๋ยว
คิดเห็นยังไงครับที่โดนคดีนี้
ก็แน่นอนครับพวกเราเชื่ออย่างลึกซึ้งอยู่แล้วว่าการแสดงออกทางการเมืองเป็นเสรีภาพ และเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ดังนั้นเนี่ยการพยายามคุกคามของรัฐ ต่อประชาชนที่ชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยในครั้งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและก็เราไม่สามารถยอมรับได้แค่นั้นเองครับผมคิดว่าสิ่งที่รัฐทำแบบนี้เองมันเป็นตัวชี้วัดเดียวว่ารัฐกำลังแพ้แค่นั้นเองฮะเพราะเราไม่ได้กังวลเราไม่ได้รู้สึกกลัวกับการที่โดนกระทำทางกฎหมายอย่างนี้
แล้วแกคิดเห็นยังไงครับจากเมื่อวานนี้กรณีมีน้องจากที่ราม ถูกอายะโตเพิ่มจากกรณี112อีกแล้วพรบคอม
ก็ แน่นอนฮะคือกระบวนการทางกฎหมายตอนนี้หนึ่งสำหรับพวกเราเป็นการคุกคามอย่างเดียวละ ไม่ใช่เป็นการที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยอะไรเลยฮะดังนั้นการวิพากษ์วิจารณ์หรือการแสดงออกทางการเมืองเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ฮะดังนั้นกระบวนการของเพื่อนจากรามคำแหงเมื่อวานเนี่ยก็ได้ข่าวฮะเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ออกตามหากว่าจะเจอเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควร
ก็คิดยังไงกับหมายเรียกครั้งนี้กันนะคะ ก็คิดว่ามันก็ พรกฉุกเฉินมัน เหมือนโดนสร้างขึ้นมาเพื่อจัดการกับม็อบ ก็ไม่ค่อยแฟร์ค่ะ เพราะว่าหลายคนก็เห็นมีหลายกลุ่มทางฝั่งขวาบางครั้งก็เห็นมีชุมนุมกันบ้างก็ไม่เห็นใครเขาโดนกันมีแต่พวก ฝั่งซ้ายก็ ชิน
ขอบคุณครับ
พี่โดนด้วยปะเนี่ยหรือว่า
สัมภาษณ์ก่อน
เสร็จแล้วเหรอ เร็วจังเอ้ยไม่ใช่เร็วจังเราอะเสร็จแล้ว ที่บอกว่าให้จับเราคนเป็น
ตัวประกัน
เป็นตัวประกันเพราะว่า อ๋อโอเคเพราะอันนี้พรกฉุกเฉินแล้ว